พ่อบักต้น จังได๋จังเมาเป็นอาทิตย์ โอ้ย เมียเอ้ย ขอร้องเถาะ อย่าสิมาคุมเลยเถาะ ให้อิสระเสรีผัวเลยเถาะ บ่เบิ่งบ่ลูกไข้นั่น เฒ่าห่านี่ก็เที่ยวแต่มาสวด ชวนผัวข่อยเมาบ่เซานี่ละ มึงอย่าไปบอกเด้อ เสี่ยวกูเด้อ อีผากมึง โห เดี๋ยวนี้ด่าอีผากบ่ แต่กี้แต่ก่อนบ่เคยด่า ด่าโลดแล้วมันบ่ให้เกียรติผัว ฮักเสี่ยวหรือฮักลูกฮักเมีย แต่งนำเจ้าก็หวังสิอยู่ดีมีสุขตั๊ว บ่ปล่อยให้ลูกไข้ลูกซักจักเทื่อแล้ว ผัวบ่เบิ่งจักเทื่อ มีแต่มาสแต็กเหล้าอยู่นี่ล่ะ บ่เซา เถียงกับอีห่านี่ กูอยู่กับพ่อกับแม่กู พ่อแม่กูก็บ่เคยตีจักเทื่อ แต่งงานมาที่อยู่กับผัวมาอยู่สบาย กับผู้บ้ากูคือลูกฟุตบอลนี่บ่ กูมาอยู่กับแม่มึงก็ได้เด้ มึงบ่เลี้ยงก็บ่ต้องเลี้ยง กูจะพาลูกกูไปเลี้ยงเอง ปึ๊ดไปเลย บัดเพิ่นเซาเมาติละบาด แม่น้อยไปไสดอก มันก็พาลูกมาหนีสิตั๊ว มึงไปตีมัน ก็บ่ได้ตั้งใจตี บ่ตั้งใจตีจังได๋ ปากมันโปเบิด พ่อแม่เขาก็บ่ได้ตี มึงไปตีแม่ญิงนี่ มึงเป็นคนลูกผู้ชายบ่สมบูรณ์ เมียหนีเลยว่ะ ไปนำเมีย พ่อเฒ่าเขาก็ด่า เซา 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 มึงเอา กูบ่อยากได้แนวมึง กลับไป กูสิเอาให้เมียลูกสาวกูงามปานนี้ เอาผัวฝรั่งให้ก็ได้ มึงไปหนี